ก็เมืองจีนครับก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกับพีท บี เอ็ม ซิ่งนะครับเกิดขึ้นมานะครับเหตุการณ์นี้ครับคนจีนให้ขนานนามว่าพ่อข้าคือหลี่กังครับเป็นประโยคที่กลายเป็นมีมหมายถึงพฤติกรรมยโสโอหังอ้างอำนาจบาตรใหญ่ของบุพการีเครือญาติมากลางรังแกคนในสถานภาพสังคมที่อ่อนแอกว่านะครับมันเกิดมาจากเหตุการณ์นี้ครับหลี่ชิหมิงวัย ยี่สิบสอง ปีครับขับรถยนต์หรูโฟล์คสวาเกนนะครับไม่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนน้องพีทนะครับชนนักศึกษาหญิงสองคนกระเด็นไปหลายเมตรนะครับนักศึกษาคนที่ถูกชนคนหนึ่งครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนอีกคนหนึ่งขาหักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเหอเป่ยนะครับเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับอันนี้หลังที่ขับรถชนคนไปเรียบร้อยแล้วครับนายหลี่ฉีหมิงครับซึ่งขณะนั้นนะครับเมาเหล้าด้วยไม่แม้แต่ที่จะเหลียวมามองผู้ถูกชนจะเป็นตายร้ายดียังไงครับเขายังขับรถต่อไปเพื่อส่งแฟนที่หอพักครับเมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในมหาวิทยาลัยเข้ามาจับตัวเขานะครับเขาตะโกนไล่ยามครับและพูดท้าทายว่ามึงกล้าเหรอก็ไปฟ้องพ่อได้เลยพ่ออ้วคือหลี่กังประโยคพ่อข้าคือหลี่กังก็เหมือนสะเก็ดไฟที่กระเด็นใส่น้ำมันนะครับสร้างความโกรธแค้นในสังคมให้ลุกโชนขึ้นมาครับบรรดาชาวเน็ตครับก็ไปค้นข้อมูลหลี่กังครับเหมือนที่ค้นข้อมูลของเจ้าลูกพีชนะครับและพบว่าเขาคือรองผู้อำนวยการสำนักงานความมั่นคงสาธารณะครับวงเล็บนะครับก็คือหน่วยงานตำรวจประจำท้องถิ่นณขณะนั้นนั่นเองครับจากนั้นมานะครับประโยคพ่อข้าคือหลี่กังก็ฉาวโฉ่ไปทั่วประเทศครับปลุกระดมประชาชนที่ครับแค้นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐที่รับใช้อำนาจบัตรใหญ่ข่มเหงรังแกประชาชนนะครับทำผิดและไม่รับผิดชอบออกมาโต้ตอบอย่างรุนแรงและท่วมท้นราวกับทำนบที่กั้นน้ำแตกไม่ปานครับถึงกับมีเว็บไซต์หนึ่งครับจัดการประกวดใช้ประโยคพ่อข้าคือหลี่กังนะครับแต่งโครงกลอนขึ้นมานะครับนอกจากนี้ยังมีการแต่งเนื้อเพลงเสียดสีอิทธิพลคับฟ้าของบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐตลอดจนจัดการประกวดการแต่งประโยคโดยให้มีคำว่าพ่อข้าคือหลี่กังทั้งหมดนี้ครับเป็นปรากฏการณ์ประท้วงขนาดใหญ่นะครับและในที่สุดครับนายหลี่กังพ่อของนายหลี่ฉีมิงครับต้องออกมาแถลงการขอโทษในรายการโทรทัศน์แห่งหนึ่งครับเขาขอโทษทั้งน้ำตาต่อกรณีที่ลูกชายขับรถชนคนตายและโค้งคำนับต่อหน้ากล้องนานครึ่งนาทีครับก็นี่แหละครับจะจีนหรือว่าไทยหรือประเทศไหนครับมันก็จะมีคนประเภทนี้ทั้งนั้นครับสมัยก่อนครับก่อนหลี่กังอีกครับเราก็เคยมีแล้วนะครับเอ้ยรู้เปล่ากูลูกใครครับแล้วก็มีมาหลี่กังครับแล้วก็มาอันนี้ต่อครับ บี เอ็ม ซิ่งครับ